สวัสดีครับ ผมลีโอโตเกียวมิวสิคครับ
เออดีดีดีพอชอบพอชอบ
ลีโอไปใส่
มันมาแทนน้องเพิ่นครับ
โอ้อันนี้อ้ายมันบอก
แมนครับ
เออทำไมฉันชอบบุคลิกนี้จังเลย <laughs> เอาแนะนำตัวเป็นยังไงเรื่องเล่าเมื่อในมือนี่โอ้อันนี้คือแสดงแล้วบ่นี่
เริ่ม
โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่ม
แต่ว่าลูกฉันใส่แพมเพิร์สอยู่บ่อย่ามันตัวแตกขี่เหี้ยไปยังฉันแม่ อ้าวแนะนำตัวครับผม
สวัสดีด้วยครับ อันลีโอครับรับบทเป็นออกัสครับ
อ๋อออกัสออกัสเป็นไงบ้างฮะในเรื่องราวแบบรับบทหนักไหมรอบเนี้ย
กะบ่นะครับ แต่ว่าเป็นเด็กนาฏศิลป์ครับกะล่ำบ่เป็นหรอกครับกะ F F F ล่ำครับ
กูรู้ตัวให้สู
ออกัส
เออฉันชอบบทนี้
ออกัสแต่ก่อนชื่อออะไรลูก
ออนิวครับน้องแสดงแทนครับ
เออ
ว่ามา
อะไรนะ บังคับหรือเปล่า
บ่ครับผมกะเล่นลองซ้อมแล้วแล้วกะสิไปเตะบอลน้ำหมูครับ
เออ
บอสอันนี้คือตัวจริงเนี่ยครับสุเทียนเนี่ยคือตัวปลอม
โอ้ปกติอันเคยแต่งยิ่งแต่อย่างนั้นคือเป็นการแสดงซื่อ
แมนครับอันนี้คือ
อันนี้คือชีวิตจริงแมนปะฮะ
แมนครับกะเมื่อนั้นแต่งยิ่งกะเบิ่งเจ้าของกับเลื่อนหนี้ได้ครับบ่มักครับบ่มักบ่มักหยัง
ลิโอขี้เกียม
ว้ายนี่เห็นบอลน่ะ ตัวตนน่ะมันเมื่อกี้น่ะบอแมนเด
ใช่ตัวจริงน้องเป็นอย่างนี้เลย
อันกรีดเมื่อกี้น่ะน้องเฮ็ดให้มวนซื่อๆตัวจริงน้องเป็นแบบนี้เลยเวลาน้องเห็นกล้องน้องก็ทำไปเฉยๆยากง่ายแค่ไหนนะในการแบบรับบทจากครูอ่ะ
แมนครับเป็น
กะบทกะเป็นเด็กนาฏศิลป์ครับกะล่ำบ่เป็นกะมีแต่เตะบอลน้ำหมูนี่แหละ
บ่
กะได้
นี่ละบทยากแม่นบ่
แล้วแต่มีฟอร์ดน้ำเพลินบ่ล่ะ
กะต้องซ้อมลายมืออยู่ครับฟ้อนกับบ่เป็นน้ำหมูเขามีแต่เตะบอลใส่เขาครับ
เออ
อย่าเตะบอดหลายมีคนเขียดเด้
ผู้ใดล่ะ <laughs> จะได้มุกอะไรก็เตรียมน้องบ้าง น้องฟิวชัลโอเคครับผมน้องลีโอรับบทคือ
เด็กนาฏศิลป์ออกัสค่ะ
โอเค
ถ้าโอ้ยขัดตรง character เลยชอบอย่างนี้เลยแมนเลย
เออไปท่านต่อไป